ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะไป
คุณลืมไอ้ท็อปไปเถอะไหม เพราะไอ้ท็อปมันอ่อนแอจนไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคุณได้เลย
ไม่
แต่ผมสัญญาเลยนะ ว่าผมจะทนุถนอมคุณ ผมจะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บเลยอะ
มึงมันโง่ มึงอย่าลืมสิวะ ค่าตัวไหมอ่ะมันหนึ่งล้านบาท ยังไงวันนี้ ใหม่ก็ต้องเป็นเมียกูเว้ย
มึงทำอย่างนี้มากี่ครั้งเลยนะ มึงทำกับฟ้าด้วยใช่ไหม
มันฟ้าเนี่ยมันก็โง่เหมือนมึงนั่นแหละ
สารเลว
นางฟ้า
เออ กูเอง
คุณดูที่ยอดรวม
เออ ทำไมถึงเป็นตัวเลขนี้ล่ะครับ สำเนาที่ผมเนี่ยมันไม่ใช่ยอดนี้นะครับมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆครับ
แต่ลูกค้าเขายืนยันที่ตัวเลขนี้ คุณท็อป คุณทำให้บริษัทของเราเนี่ยขาดทุนหนึ่งล้านบาท
เออ คือผมไม่รู้นะครับว่าตัวเลขนี้มันมาได้ยังไง แต่มันไม่ใช่ฝีมือผมแน่ๆครับ
ผมก็อยากจะเชื่อนะ แต่หลักฐานมันชัดขนาดนี้เนี่ย ถ้าเรื่องนี้ถึงคณะกรรมการ คุณอาจจะต้องติดคุกในข้อหาฉ้อโกง
คุณนัทครับ ผมไม่อยากติดคุกครับ
แต่ผมก็พอมีวิธี
วิธีอะไรครับ
คุณจะต้องเอาเงินใส่บัญชีหนึ่งล้านบาทก่อนสิ้นเดือน ซึ่งมันก็จะเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้าวัน คุณทำได้ไหมล่ะครับคุณทอง
โห เงินตั้งหนึ่งล้านนะครับ ผมไม่มีหรอกครับ
เฮ้อ แต่ผมก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ ถ้าคุณยอม ให้ใหม่มานอนกับผมสักสองคืน ผมก็จะช่วยเอาเงินผมใส่เข้าบัญชีบริษัท
อะไรนะหัวหน้า นี่มันเท่ากับการขายเมียกินเลยนะครับ
ผมก็แค่เสนอให้คุณ คุณจะรองรับไหมอะ แต่มันก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้าวันน่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คุณก็จะต้องย้ายสำมะโนครัวไปนอนในคุกแน่ๆ
ท็อปอะพาใหม่มากินข้าวร้านอะไรก็ไม่รู้อะท่าทางจะแพงน่าดูเลยนะคะเนี่ย
ไม่แพงหรอกท็อปอะอยากจะพาใหม่ออกมากินข้าวนอกบ้านบ้างแค่นั้นเอง
แสดงว่าท็อปเบื่อฝีมือทำกับข้าวของใหม่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ซะหน่อยท็อปอะอยากจะพาใหม่ออกมาเปิดหูเปิดตาเพราะว่าตั้งแต่แต่งงานกันมาเนี่ย ใหม่ไม่ยอมออกไปไหนเลยเห็นไหมพอได้แต่งตัวก็ สวย
ก็เป็นแม่บ้านก็ต้องอยู่แต่กับบ้านสิคะ เวลาแฟนกลับบ้านมาเหนื่อยๆเนี่ยจะได้รู้สึกดี
น่ารักปะ เชิญครับตรงนี้เลย
สวยมากเลยอะท็อป หาแม่แล้ว
อ้าวหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีครับคุณไหม ไงท็อป วันนี้พาคุณไหมมาเปิดหูเปิดตาเหรอ
ครับหัวหน้า หัวหน้ามาคนเดียวเหรอครับ งั้นเชิญมานั่งด้วยกันไหมล่ะ
งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ ผมขอนั่งด้วยคนนะครับคุณไหม
ค่ะ
วันนี้เนี่ย ผมขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงเอง พวกคุณกินกันให้เต็มที่เลยนะครับ น้อง พี่ขอเมนูด้วย
สั่งเลยจ้ะ
จริงๆวันนี้เนี่ย ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดเรื่องงานกันนะครับ แต่พอดีงานคุณแมนเขามีปัญหา แล้วเขาก็เร่งมากด้วย ยังไงเนี่ย เราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่าไหมท็อป
ได้ครับ ครับขอตัวสักครู่นะครับ
เออแก้วนี้ฉันไม่ได้สั่งนะคะ
อ๋อ คุณผู้ชายคนนั้นเป็นคนสั่งให้ครับ
ผมเป็นคนสั่งเองแหละครับ ถือเป็นการขอโทษนะครับ ที่ผมให้ท็อปกลับเข้าออฟฟิศด่วน
อ้าว เหรอคะ
คุณไหมจะสะดวกไหมครับ ถ้าเกิดเราจะนั่งกินข้าวกันสองต่อสอง
เออ อืม ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่อยไปหาท็อปที่ทำงานกัน
ได้ค่ะ
นี่ครับ ไอ้น้องเอาไปกินขนม แล้วเดี๋ยวช่วยพาไปที่รถด้วยนะ เหมือนเดิม
โถ่เว้ย ทำลงไปวะเนี่ย ไม่ เขาขอโทษ
พี่ท็อป พี่ท็อป
เอ้า ฟ้า
ค่ะ ฟ้าเอง
เป็นไงอะมานี่ได้ไงอะ เห็นลาออกไปตั้งสองเดือนแล้วนะ แล้ว ยังไม่ได้งานอีกเหรอ
เรื่องของฟ้ามันไม่สำคัญหรอกค่ะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เอาเรื่องของพี่ไหมดีกว่า ตอนนี้ฟ้ารู้นะคะว่าไอ้นัทมันหมายตาพี่ไหมแฟนของพี่มานานแล้ว และที่นี่ ก็เป็นร้านของมันที่มันเอาผู้หญิงหลายๆคนมาเชือด รวมถึง ฟ้าด้วย
เฮ้ย อะไรนะฟ้า
ที่ผ่านมาฟ้าขี้ขลาดมากเกินไปค่ะ แต่วันนี้ฟ้าจะไม่ยอมให้พี่ไหมอ่ะต้องมีตาบาปเหมือนฟ้าเด็ดขาด
ไหม
อย่าค่ะ อย่าค่ะ คุณนัทอย่า
รู้ไหม ว่าผมเนี่ย ชอบไหมตั้งแต่แรกเจอเลยนะ ผมโคตรอิจฉาไอ้ท็อปมันเลยอะ ที่มันมีแฟนสวยอย่างไหมอะ
พี่ท็อป
ไอ้ท็อปไม่ต้องมาช่วยคุณหรอก เพราะว่ามันเนี่ย ส่งตัวคุณมาให้ผมเอง
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะไป
คุณลืมไอ้ท็อปไปเถอะไหม เพราะไอ้ท็อปมันอ่อนแอจนไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคุณได้เลย
ไม่
แต่ผมสัญญาเลยนะ ว่าผมจะทนุถนอมคุณ ผมจะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บเลยอะ
นี่มันตัวเองอ่ะเมียคนเดียวอ่ะมึงเมียไม่ได้เลย
ก็เพราะมันมีแผนของมึงไง กูไปเช็คกับฝ่ายบัญชีแล้ว เขาบอกว่ามึงแก้ตัวเลขเอามาหลอกกูหาว่ากูทำบริษัทขาดทุน
มึงมันโง่ มึงอย่าลืมสิวะ ค่าตัวไหมอ่ะมันหนึ่งล้านบาท ยังไงวันนี้ ใหม่ก็ต้องเป็นเมียกูเว้ย
มึงทำอย่างนี้มากี่ครั้งเลยวะ มึงทำกับฟ้าด้วยใช่ไหม
มันฟ้าเนี่ยมันก็โง่เหมือนมึงแหละ กูแค่แก้ตัวเลขนิดเดียวนะเว้ย มันก็กลัวความผิดแล้วมันก็อยากเป็นเมียกู มันไม่พอนะเว้ย กูยังแกล้งอัดคลิปด้วยมันยังไม่กล้าแจ้งความกูเลย
สารเลว
นางฟ้า
เออกูเอง กูกลับมาทวงความยุติธรรมให้กับตัวเองนะ และกูก็กลับมาทวงความยุติธรรมให้กับพี่ไหมแล้วก็พี่ท็อปด้วย กูจะไม่ยอมให้ใครตกเป็นเหยื่อตัณหาของมึงอีกต่อไปแล้ว
ฟ้าพาพี่มาที่นี่ทำไม
เดี๋ยวไอ้นัทมันจะพาพี่ไหมมาที่นี่ พี่รีบตั้งกล้องอัดคลิปเป็นหลักฐานเลยนะ เร็วสิ
ได้ไหม ไอ้นัท กูมีหลักฐานที่จะเอาผิดมึงทุกอย่าง ทั้งเรื่องที่มึงลวนลามไหม แล้วก็คำสารภาพที่มึงหลอกฟ้า ที่สำคัญนะเว้ย หลักฐานที่จะเอาผิดมึงเกี่ยวกับเงินบริษัทด้วย
ไม่จริงอ่ะ พวกมึงรวมหัวกันหลอกกู
จะไปไหน ตำรวจรอมึงอยู่ด้านหน้าแล้ว
ตำรวจ ตำรวจมาได้ไงอ่ะ
ก็กูกับพี่ท็อปเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง คราวนี้มึงติดคุกหัวโตแน่
อย่าหยิ่งทะนงว่าตนฉลาด แล้วใช้ความเจ้าเล่ห์คิดทำร้ายคนอื่น เพราะมันต้องมีสักวัน ที่กรรมนั้นจะกลับมาทวงความยุติธรรม
จะมาขอขึ้นเงินเดือน พี่จำได้นะว่าพี่เพิ่งขึ้นให้ไม่นานนี่เองอะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะขอขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเงินเดือนพวกเรารวมกันยังไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้พี่เลยนะคะ
พี่ ถ้ามันไม่หนักหนาอะไรอ่ะพี่ก็ขึ้นเงินเดือนให้เด็กมันเถอะอย่างน้อยเด็กพวกเนี้ยมันก็ตั้งใจทำงานจนโปรเจกต์พี่ประสบความสำเร็จนะ
แต่ว่า ถ้าไม่ขึ้นให้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หนูขอลาออก
นี่เซียน เรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะพี่ หนูยังจำได้เลยถ้าวันนั้นพี่อ่ะไม่ช่วยเคลียร์หนี้พวกเงินกู้ให้หนูนะหนูก็คงไม่มานั่งอยู่อย่างนี้หรอกเออว่าแต่วันนี้พี่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็ไม่มีอะไรมากหรอกคือพี่อยากจะทำอะไรสักอย่างอะ แต่ยังขาดเพื่อนร่วมงานอะ ก็เลยอยากจะชวนเซียนมาทำด้วยกันนะ อ๋อแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกันสิ
เออพี่ชาร์ตแต่หนูอะไม่มีเงินทุนนะคะ
ไอ้เรื่องลงทุนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่เป็นคนลงทุนให้เอง เซียนก็แค่มาเป็นเลขาพี่แล้วก็กินเงินเดือนไป แล้วก็ หาเพิ่มอีกสักสองคนแล้วกัน
ได้เลยค่ะพี่ไม่มีปัญหาเลยค่ะยินดีมากๆเลยแล้วหนูอะต้องขอบคุณพี่ชาร์ตมากๆด้วยนะคะหนูอะไม่มีวุฒิการศึกษาพี่ยังให้หนูเป็นเลขาขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่
ไม่เป็นไรหรอกแหมพี่ก็แค่คิดว่าเอาคนที่รู้จักกันมาทำงานด้วยกันมันสบายใจดี ส่วนในเรื่องยังไม่เป็นงานเลยเดี๋ยวค่อยๆฝึกค่อยๆเรียนรู้กันไปก็ได้เดี๋ยวพี่สอนให้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่ชัดคะนี่คือสองคนที่หนูจะมาให้มาช่วยงานพี่นะคะ หนุ่มนะคะเป็นช่างภาพอิสระค่ะแล้วก็น้องเจนนี่เพิ่งเรียนจบแล้วก็ยังไม่มีเงินที่จะเรียนต่อน้องยังไม่มีประสบการณ์อะไรนะคะแต่ว่าอยากจะมาทำงานด้วยค่ะหนูให้พี่ชัดตัดสินใจเลยค่ะว่าจะรับหรือไม่รับค่ะ
แล้วเราทำอะไรเป็นบ้างอะ
ไม่เป็นเลยค่ะ แต่หนูมีความตั้งใจในการทำงานมากๆนะคะ
แค่มีความตั้งใจอ่ะก็สำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ ไอ้ส่วนเรื่องงานอะไรอ่ะมันเรียนรู้กันได้ก็ค่อยๆศึกษากันไป งั้นเอาเป็นว่าพี่รับทั้งสองคนเข้าทำงานเลยแล้วกัน ก็กินเป็นเงินเดือนไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็มาเริ่มโปรเจกต์กันเลย
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะ
อย่าสายนะพรุ่งนี้
รวมพลังเต็มที่เลยพวกเราโปรเจกต์นี้ต้องยิ่งใหญ่ ขอบคุณมากๆนะคะพี่
อ่ะเซียน หนุ่ม
ขอบคุณครับ
เจนนี่ นี่อันนี้เป็นโบนัสพิเศษไม่เกี่ยวกับเงินเดือนเลยนะจะบอกให้ <laughs> ตอนนี้ยอดของบริษัทเราทะลุเป้าแล้ว พี่อยากให้รางวัลกับทุกคนอ่ะที่เหนื่อยมาด้วยกัน และที่สำคัญนะ พี่เพิ่มเงินเดือนให้ทุกคนคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
พี่ชัดขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณนะคะ ที่ให้หนูได้มีโอกาสทำงานนี้
ไม่เป็นไรหรอก พี่ได้ทุกคนมาช่วยงานก็เลยทำให้งานของพี่ออกมาดีอ่ะตอนนี้ลูกค้าชอบมากเลย <laughs> ขอบคุณในความตั้งใจของทุกคนนะ พี่มีทุกคนก็ต้องมี
ขอบคุณมากๆค่ะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูจะตั้งใจทำงานเลยค่ะ
จะตั้งใจทำงานนะคะ
ตั้งใจทำงานนะ
เต็มที่เลยค่ะ
แล้วนี่อย่าไปกินเหล้าหมดนะ
โอ้ยพี่อ่ะอย่ามารู้ทันสิ
พี่เห็นรายได้พี่ชัดแต่ละเดือนไหม เยอะมากเลยอะ
นั่นนะสิ เยอะมากด้วยพี่ว่านะไม่เกินสองปีรวยเละ
น่าอิจฉาพี่เขาเนาะ
อืม
เราน่าจะมีแบบนั้นบ้าง ถ้าเราออกไปทำเองอะจะได้เยอะขนาดนั้นไหม
แต่พี่ว่านะ เราอะไปขอขึ้นเงินเดือนเขาอีกดีกว่า อย่าลืมสิ เราเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือเขาทำให้เขามีงานดีๆออกมา
แต่ว่า เขาเพิ่งขึ้นเงินเดือนให้เราเองนะ มันจะไม่ดูน่าเกลียดเหรอ
น่าเกลียดอะไรแล้ว ถ้าไม่อยากให้น่าเกลียด เราก็พูดแบบติดตลกหยอกๆเขาไปก่อน
หนูว่าพี่เซียนเขาคงไม่เล่นกับเราหรอกมั้ง
ไม่แน่หรอก คนอย่างพี่เซียนน่ะโอ้ย หน้าเงินจะตายนี่อย่าให้เขาได้ยินนะ ลองไปคุยดู เออเดี๋ยวพี่คุยเอง
เฮ้ยจะบ้าเหรอ พี่ชัดก็เพิ่งจะเพิ่มเงินเดือนให้เองนะ
อืม
พี่เซียน พี่ก็เห็นไม่ใช่เหรอคะว่าเงินเดือนเดือนหนึ่งพี่ชัดเขาได้เป็นล้านๆ พี่ทำบัญชีให้พี่ก็น่าจะรู้
ใช่พี่เดือนเดือนหนึ่งเป็นล้าน เราแค่ขอเพิ่มนิดหน่อยเอง
อืมมันก็จริงอย่างที่พวกแกสองคนว่านะ เดือนหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วถ้าพี่ชัดเขาไม่ยอมเลยทำยังไง
อ๋อไม่ยากค่ะ ถ้าเราขู่แกว่าเราจะลาออกกันทั้งทีม แกก็น่าจะให้นะคะ
เฮ้ย ฉลาดนะเนี่ยเจนนี
อื่ ม
โอเค ดิว
ตกลงตามนี้
ยังมียอดเข้ามาเลยเนี่ย
แล้วนี่แกอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะอยู่ออฟฟิศ
อืม
จะมาขอขึ้นเงินเดือน พี่จำได้นะว่าพี่เพิ่งขึ้นให้ไม่นานนี่เองอะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะขอขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเงินเดือนพวกเรารวมกันยังไม่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้พี่เลยนะคะ
ใช่ครับพี่ และที่พี่มีทุกวันนี้ได้อะก็เพราะมีพวกเราเนี่ยทำงานให้ทั้งนั้นแหละ
พี่ ถ้ามันไม่หนักหนาอะไรอ่ะพี่ก็ขึ้นเงินเดือนให้เด็กมันเถอะอย่างน้อยเด็กพวกเนี้ยมันก็ตั้งใจทำงานจนโปรเจกต์พี่ประสบความสำเร็จนะอย่างหนูเองอ่ะทำงานเอกสารอ่ะหนูก็มีส่วนช่วยนะให้งานขับเคลื่อนจนพี่แบบว่าประสบความสำเร็จขนาดนี้อ่ะ
แต่เงินเดือนสามหมื่นห้าต่อเดือนนี้มันไม่น้อยนะ
มันไม่น้อยสำหรับพี่แต่พวกหนูอะค่าใช้จ่ายเยอะนะคะพี่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ แต่ว่า ถ้าไม่ขึ้นให้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ หนูขอลาออก
ผมก็ขอลาออกด้วยครับ
โหพี่ลาออกกันหมดขนาดเนี้ยจะทำงานยังไงคะหนูว่าพี่อ่ะขึ้นเงินเดือนให้เด็กเถอะค่ะงานจะได้ไม่สะดุดนะคะ
นี่สรุปถ้าผมไม่ขึ้นเงินเดือนให้พวกคุณจะลาออกกัน
ใช่ค่ะ ที่แน่ๆก็หนูละคนนึง
ใช่ครับ
แล้วมีใครไหม
ถ้าเด็กสองคนนี้ลาออกอะหนูก็ต้องลาออกด้วยนะคะเพราะหนูเป็นคนพาเขามาทำค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ ผมให้คุณทั้งสามคนลาออกตามที่พวกคุณต้องการ
เออ
เออ
และนี่เป็นการสมัครใจออกเองนะ ผมคงไม่ต้องจ่ายเงินชดเชยนะ
เออเออ
เพราะพวกคุณสมัครใจออกกันเองนะแล้วก็มีผลตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
เออพี่คะหนูแค่ล้อเล่นค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาลาออกจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราแค่ล้อเล่นเองค่ะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับที่เราพูดไปเนี่ยแค่หยอกล้อเล่นกันเฉยๆครับไม่มีอะไรเลยครับใช่ครับ
ใช่แค่ลองใจพี่เฉยๆอะค่ะ
หยุดได้นะ
เออพี่ครับพี่ก็
ค่ะหนูขอโทษนะคะ
ออกไม่ได้เลยนะ
พี่พี่คะพี่พี่คะเจนนี่พี่เห็นเห็นแล้วใช่ไหมพี่บอกแล้วว่าพี่ชายก็ต้องไม่เห็นด้วยอะ
ก็เพราะพี่หนุ่มนั่นแหละเป็นคนบอกให้หนูพูดอ่ะ
เอ้า ก็ทุกคนก็เห็นด้วยกันหมดอ่ะ
แต่ถ้าเจนนี่ไม่เริ่มอะพี่รู้จักพี่ชายมาตั้งกี่ปีอะ
โอ๊ยแล้วทำไมพี่ไม่บอกเหรอว่าแค่ล้อเล่นอ่ะ
เออ
ก็พี่บอกแล้วพี่ชายก็ไม่เชื่อไง
แล้วพี่ไม่ห้ามเรา
พี่รู้จักพี่ชายมาตั้งกี่ปีทำไม
ใช่ใช่ใช่ทำไมไม่พูดอย่างเงี้ย
ทำไมแกอีพวกเด็กเมื่อวานซืนทำให้สัมพันธภาพพี่ต้องเป็นอย่างเงี้ย
พี่หนุ่มอ่ะให้หนูพูดทำไม
แล้วถ้าพี่ชายก็แจ้งความล่ะ
ไม่ได้
โอ๊ย
ทำยังไงเนี่ยแล้ว แกที่ฉันยักยอกไปแล้ว ที่ฉันยักยอกเงินในบัญชีแกก็เอาของฉันไป
ไม่ดี ไม่ไปแล้ว
แกก็ยืมเงินที่พี่ยักยอกไปไงเฮ้ยไอเด็กพวกนี้กลับมาเดี๋ยวนี้นะเว้ย พี่พี่ชัด ถ้าพี่ทัศน์แจ้งตำรวจก็รู้หมดอะสิ มันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนอะ